โอ้ มีปลาด้วย
ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็น
โอ้ย ตัวสามตัว ตัวเบ้อเริ่มเลย อุ้ย ปลาอะไรคะ
ปลาตะเพียน
อ๋อ ท่านอาจารย์เอาข้าวให้นี่ ก็เลยมา
ให้มันมาก่อน
เออ อุ้ย ตายแล้ว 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 นี่เขาให้ตกปลาไหมเนี่ย ฮะ เขาให้ตกปลาไหม
ตกอยู่ทางนู้น
อ๋อ ทางนู้นตกได้ใช่ไหม
อยู่ทาง
ห้วยตึงเฒ่า ห้วยตึงเฒ่านะคะ คนไม่เยอะเลย โควิดไม่มีคนเลย แล้วก็อากาศขมุกขมัวขมอมมาก ดูนะคะ ภูเขาแทบจะไม่เห็นเลย ตอนนี้ประมาณเที่ยงนะคะ ดูนะคะ อื้อหือ อื้อหือ อุ้ย มากันเต็มเลย
6 โมงเย็นปิด
เวลาเพลนะคะ เป็นเวลาเพลหลังจากที่เราไปทำบุญเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ มาเต็มเลย ตรงนี้เต็มเลย ไอ้นู่นเลย มาเต็มเลย โอ้ย มาแล้ว เยอะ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  เออ ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้น ไม่ต้องกินข้าวแล้ว
บนภูเขาตรงนู้นอ่ะ ที่มีมืออยู่
โอ้โห ตัวใหญ่ๆ ไม่รู้ปลาอะไรอ่ะ
ปลาตะเพียน
โอ้ อยากให้พี่ดำมาเห็น พี่ดำเขาชอบตกปลา แต่เขาไม่ตกกินนะ ตกเสร็จแล้วเขาก็ปล่อย
ปล่อยลง
ตกเสร็จแล้วปล่อย โอ้ นี่นี่นี่มาแล้ว อู้ เต็มเลย ว้า
โอ้ มาเยอะเลย
เออ มาเยอะเลยอ่ะ ดูสิ หันมาอีกทีอยู่บนโต๊ะแล้วค่ะ หันมาอีกทีเป็นปลาทอดสมุนไพรแล้วค่ะ ยิ้ว กินสิคะ รออะไร